สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel เด้อค่ะเด้อมื้อนี้ข่อยพาลูกข่อยมาเดินป่า หาเลาะป่า เจ้าเบิ่งหน่วยอีหยังนี่ ผู้ใดรู้จักหน่อย หน่วยที่ว่าในการ์ตูนนั่นน่ะนะที่ว่าอีหยังเนาะที่มันมักกินน่ะแม่ เจ้าเห็นบ่ นี่แม่ ลูกข่อยเอิ้นข่อยเข้าไปประตูแล้ว เจ้ากระหมาอหยังดกดกเพียง กินบ่ได้ดอกมีแต่ตัวสัตว์อันนั้นล่ะกระรอกมั้งคือกระแตคืออีหยังข่อยก็บ่รู้คือกันดอกเด้อพี่น้อง ดกดกพุ่นน่ะงามคัก ลูกข่อยเอิ้นเขาไปในนั้นแล้ว ขอบคุณหลายๆไอ้ขี้ดื้อยาย เอาปิด ไปเดินป่าตอนเย็น ตากล้องข่อยบวงเวียง บ่แม่นทุ่งไอ้ลีลาวดี หรือทุ่งไอ้ใน ลาเวนโดเด้อพี่น้อง มันเป็นไอ้ ดอกอีหยังดูเนี่ยข่อยจะมาถ่ายเบิ่งใกล้ๆหลายหลายสีม่วงอำราม นี่ไหมดอกกันนี่ไหมคุณนะงามบ่ ปูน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  สีม่วงเลยค่ะเด้อ เต็มป่าเลย เบิ่งลูกข่อยเดินบ่เบิ่งตามาตาเรือเหยียบขี่ม้าเขา
Even een beetje water halen, Simon.
เบิ่งเปียง
Heel vies.
พ่อบอกว่าสิไปเอาอันในน้ำมาล้างให้บอกให้ลูกรอ เดินบ่เบิงไปเหยียบขี่ม้าเขา ขี่ม้า <laughs> สามีข่อยว่าขี่ม้า รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เดินบ่เบิงหลายๆเหยียบขี่ม้าเห็นบ่ เดินดีๆ บรรยากาศยามแลงตอนบ่าย 3 ครึ่งจะ4 โมงแลงแล้วค่ะ ข่อยพาลูกข่อยมาเลาะป่าหาเบิ่งเห็ดสำรวจเห็ดจักหน่อย สามีข่อยเดินไปเอาน้ำในรถมาล้างกัน ไอ้ ขาให้ลูก มันไปเหยียบขี่ม้ามา <laughs> ระวังระวังขี่ม้าได้แอะแอะ แอะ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  ไม่ยังเกาะ ว่าจังได โอ้ลูกข่อยว่าขี่ม้าเพิ่นน่ะไปรออยู่พี่ เดินมันดื้อคักหลายซอกแซกซอกแซกหลายเหยียบขี่ม้าซ้ำ บรรยากาศ ดีดีดีพี่น้องเบิ่ง เจ้าตาลายน้ำข่อยบัวข่อยใส่มือถือบ่ได้มีเห็นไม่จับดอก ดอกสีม่วงพูดหลายๆหุ่น มันเป็นดอกกันในเอียงดูดอกดอกไม้ป่าของประเทศอันฮอลแลนด์เขาปลูกไว้ หลายหลาย ถ้าแม่นว่ากล้องข่อยแจ่มๆจักหน่อยหนึงก็จะเห็นสีม่วงงามเพื่อหยังนี่ มาแล้ว สามสหาย สามสหายไปเอาน้ำมาล้างขา เร็วๆ เข้ามา เข้ามาแล้ว เร็วๆ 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 หมาเขาเจ้ามาแล้ว เร็วๆ เร็วๆ ปิดไว้ทำไม ย่านหมาได้ข่อย เบิ่งลูกข่อยแน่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  ไปล้างขาไป ล้างขาล้างเกิบ อันนั้นก็เลียแลบเลียบแลบแลบ หิวข้าวแล้ววะ ข้าวยามแลงให้ได้กินเลย
Helemaal cool aan.
ที่ว่ามาใส่รองเท้า ใส่รองเท้า ใส่รองเท้า วันที่นี่เดินดูดีๆ เด้อล่ะ เหยียบขี้หมาอีกเด้ นั่น นั่นละ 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 อย่า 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 มาแม่ มาใส่รองเท้า เอ้ย
Welk poepje weer staan?
ด้า Dichtbij บอกภาษาฮอลแลนด์คือมันไกลๆ ภาษาฮอลแลนด์ dichtbij คือว่าไกลๆ เด้อค่ะเด้อ
Schoenen aan.
ไปใส่รองเท้า เออ ใส่รองเท้า มันจะได้บ่ต้องเหยียบอีก
Deze kant.
พอใส่รองเท้าให้ล้างเกิบ มันเหยียบขี้หมาแล้ว คนละอยากหัว เบิ่งพี่น้อง ดอกไม้ ดอกไม้ป่าสีม่วง งามบ่พี่น้อง หลายหลายพุ่นนะ มาสำรวจในเห็ด จะได้เห็ดบ่ดู คอยเบิ่งเด้อ คอยจะได้บ่ งามบ่พี่น้อง จะเบิ่ง เป็นพืช เป็นพืชเลย ผู้ใดที่มักถ่ายรูปกับดอกไม้ดอกไหนนี่เด้อ หลายคักหลายแน่ ทุ่งนาปะนะ <laughs> เต็มเหมือนในพื้นที่ที่ว่าของหลวงนะคะเด้อ อันเป็นที่ของหลวง ข่อยมาเดินประจำ บางคนเขาก็มาออกกำลังกาย เดินอันนั้นดูดน้ำมาพร้อม คอแห้งแล้วว่าลูกข่อย สงสัยจะคอแห้งละ บักตัวน้อยๆ คอแห้ง คอแห้งเป็นผง แม่ชมลงขอน้ำกินหน่อย จะร้องผิดร้องถูกเด้อ ตั้งแต่สมัยเด็กน้อย ข่อยเรียนมัธยมหรอมั้ง ครูให้ร้อง เข้าค่ายนะ ม.3 ม่วนดีเด้สมัยก่อน เข้าค่ายร้องเพลง ข้อยก็จำได้ ทำนองผิดเพี้ยนแหน่จักหน่อย ลูกข่อยมันก็ย่างพู้นแหล้ว คำว่าย่างภาษาไทยก็เดินเด้อค่ะเด้อ ข่อยเด้อเขาก็ว่าเดินเด้อก็ว่า เด้อก็ว่าย่าง เจ้าจะสับสนจักหน่อยหนึ่ง ถ้าผู้ใดเป็นคนอันลาวแท้ๆก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าคนไทยจักหน่อยหนึ่งข่อยขอโทษ พูดภาษาไทยไม่ค่อยคล่องแคล่ง <laughs> บ่ค่อยคล่องเด้อค่ะเด้อ เว้าไทยบ่แข็งแรง เดินดื่มน้ำก็ดูดีๆเด้อ ซีมอนเอ้ย ไปสำรวจเห็ด ว่ามันจะมีเห็ดให้เฮาได้เก็บบ่ สำรวจเห็ดก่อนพี่น้อง วันนั้นข่อยมาหา มันมีเห็ดอันเมาไหม เห็ดเมาก็หลายหลายดอก บักเห็บก็หลายเด้อพี่น้อง บักเห็บอยู่ประเทศนี้ กัดทีหนึ่ง ผู้ใดแพ้ก็เข้าโรงพยาบาล ผู้ใดบ่แพ้ก็คือว่าอันบ่เป็นหยัง ฉีดยาป้องกันเอา เอาน่ะ คันนี่หยังคันขาบอกว่าใส่กางเกงขายาวหลาย เดินหาเห็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ มันจะมีบ่น้อเห็ด ข่อยก็เลย กล้องข่อยก็ใส่ระบบอันไอ้บ่มีอันระบบแบบสั่นสะเทือนเด้อค่ะเด้อแบบสดๆร้อนๆคือสิบ่มีเห็ดดอกว่าแห้งแล้งโพดดินก็เลย มีบ่น้อเห็ดน่ะ โอ้เห็นขาวๆนึกว่าแต่เห็ด <laughs> กาบไม้ <laughs> ก็เห็นขาวๆก็นึกว่าแต่เห็ดกาบไม้ โอ้ย ฮัลโหลผู้ใดเห็นเห็ดบ่เห็นเห็ดเผิง มีใครหาเห็ดเผิงเห็นบ่เขาอยากได้จักดอกเด้เอาไปแกงยำแรง เบิ่งสามีข่อยก็ นักถ่ายอีหลี ถ่ายได้หมดมือละถ่ายรูปแต่ว่าข่อยเป็นคนมักถ่ายวิดีโอ สามีข่อยมักถ่ายรูปข่อยมักถ่ายวิดีโอ ให้ลูก สะสมไว้เวลาใหญ่ขึ้นก็ จะคิดฮอดอันตอนน้อยลูก สมัยนี้เด็กน้อยมันโตไว เอ้ยเอิ้นเซี่ยววะ มีเซี่ยวอยู่ในป่าอยู่บ่ โอ้ยเงือดไหลาย น้องกินน้ำหมดแล้วพี่อยากน้ำแล้วบัดที่นี่ตายตายตายบัดที่นี่สิบ่ได้ย่างกลับวนไปหารถอยู่บ่ข่อย น้องเล่นในกินน้ำจนหมดเลย บ่เหลือไว้ให้พี่ นั่นนั่นพี่จมให้แล้วเฮ้ยกินน้ำก็บ่เหลือไว้ให้จักหยดเลยเนาะพุ่นน่ะจมให้น้อง น้องก็ส่วนพอว่าจะได้สิกลับ เดินละลาแล้วก็ล่าขาบางสั่น เบิ่งลูกข่อยย่างวนไปวนมาน้ำก็หมดแล้ว บอกพ่อว่าปิดดากแม่พุ่นนะเบิ่ง <laughs> ลูกข่อยดื้อวะ <laughs> บักตัวน้อยๆ แล่นไปแล้ว ในป่าบ้านเขา บ่ได้เก็บเห็ดดอกเนาะปีนี้ สภาพอันใน แห่งทักโพดดิน ก็เบิ่งเดือนตุลาว่าเห็ดมันสิออกบ่ทุกที่เขาหนาวจักนิดนึงมันก็สิเห็ดมีเด้ แต่ว่าเบิ่งทรงแล้วข่อยมายางรอ2-3มื้อแล้ว มันบ่มีเลยจักดอกเลย ผลลูกข่อยขึ้นไปแล้ว เบิ่งลูกข่อยบักขี้ดื้อใหญ่ กระโดดดึบๆ ว่าสิย่างวนไปรถก็บ่ได้วนไปดอกลูกข่อยแล่นไกลอีกแล้ว ป่าของอันรัฐบาลนี่มันกว้างเลยพี่น้อง ข่อยเดินจนว่ากับบ่อนทั่วถึงดอก มันกว้างมหาศาลโพดคนเขาสิพาหมามาออกกำลังกายกัน เสียเสร็จแล้วลูกข่อย ไปรับยาช่องใดดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ข่อยบอยลูกข่อยหาเห็ดซอยเนี่ย สามีข่อยกับบาแต่ทายแต่ลูกลูกลูกก็กระโดดเสียเส้นเสียเอ็น เป็นตาอยากหัวบ่พี่น้อง <laughs> ข่อยก็ถ่ายวิดีโอหลายหลายดอก ข่อยบ่ทันได้ตัดต่อหลายคักอยู่ บอกให้ลูกกระโดดกระโดด ลูกกระโดดจนว่าลิ้นจะออก เอา เอา ตูดออกแล้วเอ้ย เอิ้นเขาเฮ็ดอีหยัง โอ้ย บอกเขากระโดด <laughs> คือกบแท้วะ เอาไหม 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 กระโดดเบิ่ง วางหนึ่งบ่ได้ตั้งท่าเตะ โอ้ย ตายบ่ กระโดดบาดเดียวล้มตะครุบเลยลูกข่อย เกือบตาย <laughs> จื่อบ่ว่าที่นี่ ดื้อคักดื้อแน่ บอกว่าบอกพ่อสิไปหาอาบน้ำแล้ว กระโดดทีเดียวปากคุบขี้ดิน <laughs> เอาอีกแล้ว บ่จื่อ บ่จื่อ พุ้นน่ะ บักตัวน้อย บอกว่ากระโดดเลียนแบบเพียเพียเพีย เอ้ย เป็นไง ลูกข่อยล้มได้ หัวฟาดดินหรือว่าปากคุบขี้ดินได้ก็ดื้อเล่นคือเก่าพี่น้อง ความมึนลูกข่อยจักไปแจกผู้ใดดี ดื้อคักดื้อแน่ แถมเกิดปีลิงพร้อมเด้อ อันลูกข่อย เจ้าฮู้ว่าผู้ใดเกิดปีลิงลูกข่อยคนใด อีคนพี่ <laughs> คนน้อยเกิดปีไก่ มันเปียง พามาป่าลูกข่อยก็สิร่าเริงจักหน่อยหนึ่ง มีที่หม่องที่เล่นหลายๆ อยู่หลังบ้านข่อยบ่ได้ดอก ป่าข่อย ยุงออยอตายหมดแล้วแหละ บ่แม่นว่าลูกข่อยกระโดดเพื่ออีหยังเด้ พ่อเขาบอกให้ในลูกกระโดดถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ข่อยละงึด <laughs> สมพอเด็กน้อยเชื่อฟังดีดีเด้ นะ จะเบิ่ง รอถ้าพ่อสิพาไปก็บ่พาไปจักเทื่อ กอกันปันวานบักเห็บ
Nee, papa, deze.
เพิ่น เอาไปแล้วพี่น้อง ข่อยสิย่างกลับไปขึ้นรถกลับบ้านแล้ว ยามแลงแล้ว ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าด้วยค่ะเด้อ ที่เขามารับชม เขามาติดตามเป็นเพื่อนกัน ฮักกันแพงกันตลอดไปเด้อค่ะเด้อ ฮักกะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ข่อยแน่เด้อ ช่อง Simon NL channel บ๊ายบาย ฮักแพงกันเด้อค่ะเด้อ